เอามึงไม่อัดคลิปเหรอพี่สวัสดีครับก็พบกับบอล channel แล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ minecraft ไม่อยู่กับผมครับไอไก่รับ skin ใหม่ครับและนี่ก็ skin ใหม่ของผมนะครับ ไอไก่ก็ใช้ skin ใหม่ครับไป คือเมื่อกี้ทำไว้ก่อนแล้วอ่ะ ลืมอัดอ่ะก็เลยมาอัดตอนนี้ไง เอาแล้วไอไก่มึงไม่อัดเหรอ
ไอ้มึงไปตัดต้นไม้ไป
ก็ตัดมาเยอะแล้วไอสัตว์
กูไม่อัดกูขี้เกียจ
เอาเรื่องมึงก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวไฟจะเต็ม ใกล้มืดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไกลมือแล้วไงแล้วมึงก็ให้กูขึ้นมาอีก
ลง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 
ก็มาไม่ได้ เดี๋ยวก่อนแต่ตะกี้กัน
เหนียวใกล้
เดี๋ยวเป็นท่านนี้อันกัน
จะเป็นเหลี่ยมได้เหรอ
อยากได้บ้านเห็ดใช่ไหมพวกมึง
จะใช่ คิดมาได้
อยากได้บ้านเห็ดต้อง
คิดมาได้ไงวะ เออกูมีไอ้ที่ตักซุปแล้ว
ทำซุ้มเห็ดก่อน ไปเลยลงดิลงดิจะมืดแล้วนะ โอเค มาเอาถ้วยเอา
ช่วยเหรอ ไปเลย ลืมบอกไปเปิดมอสได้แบบสุดๆเลยนะ
ของงัดเลยเหรอ
สุดเลย
เอ๊ะผม
ห้าคอเลย
เอามาทำซุปไปหนึ่งอัน
เอ้ยกลัวมันเกิดในเนี้ยในบ้านเราอะ
ไม่มันเกิดเดี๋ยวพวกเราก็ปั๊มเวลถูก
แล้วแต่นะ
เอาไปครับเอ้ยเจอโคแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โคนี่สำคัญต่อเรามากครับ
ทำไมกูมีเวลแล้วกูยังไม่มีเวลเลย
ก็คุณโคได้ไง
ขึ้นมา 450
ขอโคหน่อยขอโคหน่อย
เอากูได้เฉยเลย กูได้เฉย เอาลงอ่ะ โอ้โหเวลนี่ก็ฉุด
เว้ยทำไมเวลกูไม่ขึ้นเลยวะ
โอ้โหเวลนี่ใกล้โอหนึ่งแล้วเวลกู
ทำไมเวลกูไม่ขึ้นวะ
เวลหนึ่งแล้ว กูในเวลหนึ่งแล้ว
มาฟังเพลงอะไรเนี่ย
เขียนอะไร
มุดห้องไป
โอเค นะครับผมนะ
เอาเว้ย เราขุดลึกไปเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่ มันไม่ต้องคุณไม่ต้องคุณ ข้างในนี้นั่นแหละ
เล่นนี้เลยเหรอ
ทอช นี่
มาฮา
แล้ว
อย่างนี้ไม่นี้
เรา
อันนี้หรือไม่นี้
เอาเว้ยมึงเอาซุปมาให้กูทำไมอ่ะ
ถือไป โอเคเช้าแล้วแล้วใครเอาตัวเขาไว้ด้านนอกวะน่ะ
กูเองอ่ะ
โอ้
ไปไม่ได้
มึงไม่ต้องออกไปเดี๋ยวช่วยนอนเชื่อ เดี๋ยวคุณรอก่อนเดี๋ยวผมจะขุดหินให้นะ
เอาเกม
อาจจะเสียงดังหน่อยนิดนึงนะครับ
เข้ามาแล้วอยู่ไหนกัน
ถามเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวขอออกไปรับถามหน่อยนะ
เพื่อน แหลกเลย
ต้องถือ
กดอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เครื่อง
ต้องเคลียร์แล้วไง
คุณบอลนะตอนนี้ผมจะทำห้องโถงใหญ่ๆนะครับ
ถามจ๋า
เดี๋ยวออกก่อน
โอเคนะครับแล้วผมจะทำห้องโถงใหญ่ๆ
บอกเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวกัน
คุณบอล ผมจะทำห้องโถงใหญ่ๆนะครับ
ครับ What is it?
ผมจะอยู่แต่ในถ้ำ ผมจะไม่ออกไป
เรื่องคุณ
พบแสงแดด
เรื่องมึง
แล้วมึงมาบังกูทำไม ไอ้ห่านออกไป มึงไปคนที่อื่นไป
จะเอาให้กว้างๆเลยเหรอไม่หาไดมอนด์แล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปหาได้มั้ย
อ๋อลืมบอกไปก็เริ่มต้นไอ EP 1ใหม่นะ เนื่องจากเซิร์ฟเก่าหาย เข้าไม่ได้ และในตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 0.12.1 แล้วนะ
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ
ก็เดี๋ยวผมแปะ ไอบิว3ไว้นะ ก็ผมใช้บิว3 ที่ผม
ซึ่งบางคนอาจจะมีแล้วก็
เป็นได้
นะ เย็ดเค ไม่เจออะไรเลย
อ้าว
แล้วมึงจะมาเย็ดพ่อมึงเหรอ
อ๋ออย่าเล่นคำหยาบ อย่าเล่นคำหยาบอะ
ทำ ช็อต ทำช็อตทำช็อต
โทรศัพท์เป็น
โอเคตีกู
โทรศัพท์เป็นตัวเงินตัวทองแล้วตอนนี้
เฮ้ยจะสับไปตะเชียแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นต้องพูดว่ามังกรคอมมานโด
โอ้
อ่ะภาษาอังกฤษวันละคำนะคะวันนี้เราจะมาสอนภาษาอังกฤษ
ถุย
ภาษาอังกฤษวันละคำไม่ครับหากคำเดียวจบครับผม
แล้วมันแปลว่าอะไรวะ
และอย่ามาถามครับ ไม่ครับแปลว่าฉันครับ ฉันได้สร้างหรือฉันสร้าง นั่นเองครับไม่ครับ
เอาไม้นี่คือฉันไง ฉันไม่ใช่สร้างเรื่องมึง
อย่าเสียงดังครับผม
กูไม่บอก
ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ครับ
บอกให้ควายดิ
โอ้เจอ dungeon โอ้โหปิดมอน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 
ก็ปิดแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
เอาหาเลยนะ
เดี๋ยวเรา
เอื้อเด้ง
เดือ เดือนั่นแสดงว่าคุณนะ เดือ ก็เลยจะเข้าไปตี What the fuck
What the ยังไม่จบยังไม่จบครับ
โอ้โห
เวลาเราเมื่อกี้เกิดการเด้งนิดนึงนะฮะ
ซึ่งเน็ตกากนะครับ
ไอ
ซึ่งกูก็ยังอยู่ในดัน ก็ซอมบี้มาตุ๋ยกูมากเลย กูต้องรีบขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องไปทำที่เจอ
เฮ้ยจะทำ
iron ด้านล่างลงไปขุดเลย
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อนรอกูก่อนไง ไม่เคยจะฟังอะไรกูเลย
ฟังมึงเดี๋ยวมึงก็จิกอะ นิสัยกูรู้นิสัยมึงอยู่ โอ้ย
อู้ อู้ อู้
โอ้ซอมบี้เลย
อู้ ตาย
เบลเด้ง
ต่อไป
จะตายแล้วแดกคือก่อน
อยากกินเพิ่มหลอดอาหาร
ใช่ไงก็เพิ่งรออาหารไง
เดี๋ยวหลอดอาหาร
ไม่อยากได้เดือซอมบี้ ปิดหมอดเลยปิดมอดเลย
กูเด้ง กูเด้งกูเด้ง เฮ้ยมึงอย่ากากดิ
ผมว่าจะเอา
สำรวจ
hardcore เลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้
แล้วนึงตอนนี้กูค้าง ค้างแดกเลย
เดี๋ยวเนื้อซอมบี้ก็ไม่มีอะไรทำก็เอาไปให้คุณผางกินเล่นๆนะฮะ
ใช่แล้วครับผมคุณทางเป็นถังขยะตัวเขมือบที่ดีที่สุดนะครับ นะ
ผมมีบุ๊กจะมาบอกนะฮะ
โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมา
ผมมี อะไรจะถามนะครับ
คราบดาบกันนะครับ
ผมมีอะไรจะถามนะครับ
มามามา
อะไรก็ถามมาได้เลยครับผม
ระหว่างหมูกับรถเมล์ไหนสูงกว่ากันครับ
อะไรนะครับ
ระหว่างหมูกับรถเมล์ไหนสูงกว่ากันครับ
หมูครับหมูมี3ชั้นครับ
หมูสามชั้น
อ้าวแล้วดาบไม่หายไปไหนวะเนี่ย ดาบให้ผมตั้งอันดิดาบ
มดอะไรหายากที่สุด
ไม่มี มดอะไรวะ
มดอะไรหายากที่สุด
มดตะนอยเต้มดอะไรเนี่ย
ผิด
มดอะไร
ผิดผิด
เฮ้ยดาบกูไม่มีว่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่มึงครับดาบให้กูหน่อยดิ
แล้ว
ดาบกูไม่มีอ่ะ
หอย
ดา
อะไรอยู่ประเทศอังกฤษ
บกูคราฟไม่ได้อ่ะ
หอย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 พ่อมึงอ่ะ
ไม่ได้
ดาบกูคราฟไม่ได้อ่ะ
หอยหลอด
หอยพ่อ
หลอด
หอยหลอด เออหอยหลอดเออ
ดาบกูคราฟไม่ได้ครับให้กูหน่อยดิ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้เอากล่องคราฟมาด้วย
อ่ะกูมีไม้เดี๋ยวกูคราฟ
เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวครับ
ครับดาบ
ทำไมเห็นมีแค่คนเดียววะ
เดี๋ยวแป๊บขอขุด หินฟ้าให้หน่อย
เอาตรงนี้ตันอะไรเนี่ย
เอาเหรอ
ได้ตันแล้ว
เอาดาบ
ขอบคุณเคียวมา
หนึ่งอันเนาะ
กูก็ได้โคของมึงไป
ไอ้เหี้ยคนเย็ดแม่ไอ้คนตีนเอาไปดิ
อย่าตีกูสิ หรือมึงจะไฟ
ไม่ไฟครับไม่ไฟไฟกับกูทีไรมันไม่ได้อารมณ์
ว่ากูเก่งกว่ามึง
เออ
เข้า
เข้ามาที
เป็นอีกแล้วเป็นแล้วเอ้ยของกูของกูของกู
จะมาแย่งผมหาพ่อมึงเหรอ
เอ้ยเอาตัวค้าไปในนี้เอ้ยเอาไปด้วยเอาไปด้วยเดี๋ยวไปฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค
ขอเผาอันไอรอนแป๊บ9 อันก่อนนะครับเยดโด
ทำอะไรได้ชุดก่อได้แน่นอน
แบ่งกันคนละ3 อัน
คนเอ้ยผมเอา6คุณเอา3โอเค
หางเอา3เราเอา 3
โอเคโอเคเราขอก่อนเราขอก่อน ไอ้เหี้ย
อ่ะก็มึงเอาไป
เอากูได้เฉยเลย
ก็มึงเอาไปอ่ะก็กูให้มึงเอาอ่ะ เอาไปเลย
เอางั้นเอาไปเลยตัวเอาเข้า
อะไรมาอัปเดตไลน์เจอตอนนี้
1 อัน เดี๋ยวพวกเราจะทิ้งไว้ให้คุณผาง3 อันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล
โอ้ย เล่นไม่ได้สักที
อ๋อสงสารคุณผางแล้วเข้าไม่ได้อ่ะ3
กี้เข้าได้แล้ว
อันนะครบแล้วไอ้คนเขาวางก่อนดีจะทำ pickaxe อ่ะ
มึงสั่งกูเหรอ
เปล่าครับ คือเปล่านะเตง
เอามาเอามา
ลิกซี่
ตีกูมา
ไป
ทางนั้นตันแล้ว
ทางนี้
ตันแล้วทางนี้แล้ว นี่มึงเกือบโดนกับดักกูแล้ว เขตตกใจหัว
เสียงดังนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจาก
เนื่องจากกูโดนเกลือนะครับผม
ดูห้อง
ชะนีร้องหาผัวอีกแล้ว
นะ
ถ้าชะนีร้องหาผัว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 แล้วชะนีตัวผู้จะร้องหาเมียไหม
ไม่ครับ
ร้องหาเมียดีเมีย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 ก็ชะนีตัวเมียมันร้องหาผัวไง
ไม่ ไม่ครับ เพราะว่า เราไม่รู้ชนีมันพูดได้ไง หรือว่ามึงเป็นชนี
ท่าน
มึงออกไปไอ้โอ๊ยเฮ้ยไม่กันดีมึง
ตึ๊ด ตึ๊ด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 ปูอ่ะ
อย่ามายุ่งกู
ปรมาจารย์คุณผางมันบอกว่าชะนีร้องหาเมียนะ
ไปบอกอะไรอย่ามายุ่งกู
เอ้ย
อย่ามายุ่งกู
เอาดีๆดิเอ้ย
อย่ามายุ่งกูไอ้ชนี
กูไม่ใช่ชะนี
Why what the กูเปลี่ยนแล้ว
มึงจะหนีกูทำไมวะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ไปละ โอ้ก็จะออกมาก็ เอาดันเล็กๆแค่นี้เองเหรอวะ ดันไม่เล็กเวอร์โอ้โหตาย โอ้
โอ้ย
ดันเล็กๆอ่ะ
เลิก เล่นแล้ว
คุณปอนล่ะครับ
ก็12 นาทีแล้วนะครับสัก20 นาทีก็จะ จบเกมแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็พอแล้วนะ พอดีกว่า
โอ้อีก10 นาทีนะครับ อีก10 นาทีก็เข้าเรียนแล้ว ตอนนี้หาทางกลับยังไม่เจอเลยเนี่ย
เอาไปตายเริ่มใหม่
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยปิดท่าเลยปิดถ้ำกูเฉยเลย เอาไอ้เหี้ย อย่าแกล้งกูสิอย่าแกล้งกูสิ มึงแกล้งกูทำป้าป๋ามึงเหรอ
เข้ามาในดันแล้ว
เอามึงจะไปไหนเนี่ย
กลับดีวะ
กลับทางนี้ แต่กูค้างมึงไว้แล้ว มึงไม่รู้หรอกกูอยู่ตรงไหน
มึงขังกูอ่ะเอาเจอแล้ว
นั่นคือไป มึงเปิดมอนดีเดี๋ยวกูอยากได้ตีเกียวตัน
มึงขังกูอ่ะ มึงขังกูอ่ะ
เดี๋ยว
ของขลังมากเลย
มาเดี๋ยวกูปล่อยมึงเดี๋ยวกูปล่อยมึงเดี๋ยวกูปล่อยมึงก็ได้
กูเจอทางออกแล้วแท้ๆ
เอาอะไรเนี่ยเป็นไรอ่ะ อ๋อ
มีสัตว์ประหลาดเข้ามา
เปิด monster นะ
ในทีมแล้วตอนนี้
เปิด monster แล้ว
หาได้หนอ
เปิด hard เลย แต่ตอนนี้ไม่ยังเช้าอยู่เลยอย่าหาเลย ไอ้เหี้ย
เช้าก็ออกไปสู่โลกภายนอก
เดี๋ยว บอกครับก่อนแป๊บ กูอยากความยิ่งกู อ๋อ
มายังคุณถาม รำคาญชะนีร้องหาบนจริงๆเลย
นะ ไม่เป็นไรครับผม ตีมีคันทุย จะตีคันแล้วทุย เพื่อนกูเองนี่แหละทุย ถูกแล้ว นะตอนนี้กูเจอแก่แล้ว กูไปแป๊บนึงนะครับ
แม่งกูไม่น่ามาแค้นเลย
เดี๋ยวโอ้ยิปโตได้สามมาเลย
กูไม่น่ามาแค้นเลย
เย้กูได้ถึงแก่สามอันกูได้เตียงแล้วแต่กูไม่ได้นอน เพราะมีคนขอกู
พี่ ผมจะมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะเรื่องอยู่ว่านะ
จบแล้วครับ
<laughs>
มึงจะหนีไปเนี่ย
มันคนเรา
เอาได้อีก3นะโอ้โหมี6อันแล้วครับผม
เรื่องมีอยู่ว่าไอ
จบแล้วครับ
<laughs>
จบแล้วครับ
มีเด็กคนหนึ่งนะครับ
จบครับ
อยู่ชั้นป .6 เขาจบป
จบแล้วครับ
.6 ไปนะครับไปเที่ยวทะเลภูเก็ตฮะภูเก็ต เขาไปถึงภูเก็ตเมืองหอยใหญ่นะคะหอยใหญ่เฮ้ยหอยใหญ่อยู่สุราษฎร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ กูไม่รู้อะไรจริงๆนะ กูรู้อย่างเดียวว่ากูต้องเล่นเกม
ผมอยากไปภูเก็ตเมืองหอยใหญ่หอยมันใหญ่ ก็หอยมันใหญ่อ่ะหอยมันใหญ่อ่ะ
อ๋อ
เอ้ยใครหอยใหญ่บอกกู
ไม่อยากคิดลึกนะครับผมนี่คือการ เล่นนะครับ
เอ้ยใครมีหอยใหญ่บอกหน่อยกูหิวกูอยากกิน
โอ้โหได้ผลแค่3อันเย็ดเท่ไปละ
กูจะกินหอยใหญ่
กูได้เตียง3อันแล้วนะเว้ยครับ
หอยเล็กมันไม่อร่อยมันต้องกินหอยใหญ่ๆ
เอาไม้มาเอาไม้มา ให้ไม่ให้
ถลอกก็ไม่ได้หรอก
ให้ไม่ให้
เอาไม้เหรอ ไม้ มีแปดอันอ่ะ
หน้าตาทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ไปเลย ไปให้หมดเลย
ไปละ ต้นไม้แล้วก็ยิบบ้าน
ไม่ให้เย็ดแม่
คุณจะทำไมแม่ไม่ถึงหิว
รอไป1 ชั่วโมง
ก็อีกสักทีกูพ่อมึง
ก็ยังไม่ได้เล่น
I'm sorry I don't know
I'm sorry นี่แฟนของใครวะ
กูบอกว่า I am sorry ฉันขอโทษฉันไม่รู้
นึกว่า I'm sorry I'm sorry นี่คือแฟนของเพื่อนเราเองนะครับเรามา sorry กูทำไมวะน่ะ
ไอ้เน็กเหรอ
แค่แล้วกันละกัน โอ้ฉันดีเยี่ยม
โอ้ย
ชะนีแล้วหาหัว
ไม่เป็นไรนะครับเราไม่เครียดครับคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงของทุกคนนะครับ
เครียดเครียดกูละเครียด
กูบอกว่าไม่เครียด
กูอยากเครียด
กูละคิดหนักเลย แค่นี้มึงเสร็จยังไงไก่
มันไม่เป็นไร ขี้เกียจทำ
โอ้ยเหี้ยกูสายลอกด้วยเดี๋ยวกูจะไปส่งแล้วไอ้เหี้ย
ก็อีก ไม่หรอก มึงไม่เคยให้กูหรอก
กูให้มึงลอกมึงจะลอกไม่ลอกไม่ลอกเดี๋ยวกูไปส่ง
ไม่หรอกแต่แค่จะดู
เออก๊อปปี้ไปเถอะ
โอเค ก็
ในคนเดียว
ตีกูพ่อมึง
อะไรไม่ได้จริงเนี่ยกูกดอันเนี้ยกูกดอันนี้ก็ไปโดนสิ่งเฉยอะไรไหม เห็นไหม เอาเข้าไป
เราไม่สามารถเข้าเซิร์ฟได้แล้วก็เล่นคนเดียว
สงสารคุณผางครับ เอื้อมือกูชา
ห้องนอนกูขยับแตะ ใครมามึงตาย
อันนั้น เอาเฮ้ย ทำไมมีเตียงกูด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ เอ๊ะทำป้ายกัน มึงชอบสีอะไรมึงชอบสีอะไรบอลสี
ชอบสีขาวดิสีดำมันไม่สะใจไง
ไม่สีขาวไม่มีอ่ะ
สีขาวไม่มีเหรอ
โอ้ยโทษ
เจ้าสีขาวสีดำไม่สวย
แล้วมึงจะสี เอามาสักสีแล้ว เอาสีอะไร กูชอบสีแดงว่ะ
เหรอ
ยังกูต้องอยู่ข้างใต้ชอบสี
เอื้อ มือกูชาสองนิ้ว นิ้วนางกับนิ้วก้อยครับ
มึงชอบสีอะไร
ชอบสีขาวดิ
ถามกี่รอบแล้วมึงชอบสีอะไร
สีขาวดิสีดำมันไม่สวยไงต้องเอาสีขาวไง เลยละเลยละเลยจากห้องละ
นี่ครับชื่อผม คุณทำเป็นเปล่า
ทำไมเป็น
ให้ผมเอาสีเขียวดีกว่าอย่างนี้ไม่มืดเกิน
งั้นก็เอาสีรวมมิตรให้เลยก็แล้วกันนะครับ7 สี
What the fuck มันนานนะครับผม
นานกันไปแล้วมั้ง
เอ้ยเชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวเพลงก็จะออก
ที่จบนะ
นะ
ตื่นเช้า
มันจะนาน จะจบไม่นาน
อันนี้มันเชื่ออะไรวะ
ดมดิผมได้ชื่อผม
ขี้
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
นั่งที่เป็น อะไรละมึง
เดี๋ยวก็จับมันที่พาย
เอาสีไล่ยังอยู่ตรงกลาง
กูบอกแล้วไงเอา7 สี สายลุง
ทุกสีไม่ได้เลยจ้ะน้องสาว ชื่อเกม
20 นาทีแล้วนะ โอ้ยอีก2 นาทีเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง